ขึ้นเนินครับ เออใหญ่ขนาด ไปครับ ไปใส่พี่น้อง ไปใส่หางครับผม ไปใส่หาง มาเบิ่งการใส่หางครับ ว่าใส่แบบใดนะครับผม เอาแบบรอบเดียวได้เด้อ เอาแบบรอบเดียวได้เลย เบิ่งครับ โอ้ แน่นอนของเพิ่นนะครับผม บ่ลำบักโยกบักหยังเลย เดี๋ยวมาต่อไฟกันข้าวหนึ่ง โอ้เจ้าคือแน่นอนแท้
นี่นะ คนบ่เคยขับกันเลย
โอ้แย่แม่นแห้งครับผม
ต่อไป
สุดยอดสุดยอด
ผมขับตลอดช่วงนะเรื่องผมบ่ค่อยได้
บ่ อ๋อ เอาเดี๋ยวเพิ่นต่อสายครับอันนี้ ปกติครับแต่พ่วงนะครับเทเลอร์บ่ค่อยได้ครับเพิ่นว่า ต่อสายกัน มันมีสายอย่างนี้สายไฟเห็นบ่นี่
สายไฟกับสายลม
สายไฟสายหนึ่งสายลมสายหนึ่ง เอาสีดำคือสายอย่าง ดำเสียบกลางครับ นี่น่าจะเป็นไฟ
อืม
อ๋อไฟจะเป็นดำกับแดง
ล่มล่มครับนี่ล่ม
อันล่มบ่นั่น
แม่น นี่ล่ม
อ๋อ
ไฟไฟมีแต่สายดับ
อ๋อไฟสายเดียวอ๋อมันมันมันเฉพาะอันนี้เนาะ เพราะว่ากาวมันก็เป็นกาวตัวรถอยู่แล้วโอ้เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
ซ้ำนี่นะครับเรียบร้อยอ้วยไว้บานี้
หันของท่าน
หันออกท่านี่แล้วเอาหัวเสียบไปพุ่นเลย
เลื่อมเลื่อมเลื่อม
โอ้เกือบลืมเกือบลืมขาขึ้นเกือบขาหัก
บ่ได้เล่น
โอ้หนวกหูพี่น้องออกก่อน
จะเรากี่โยพ่อจะเกลือพ่อ
หนวกหูขนาด เนี่ยอาจจะระบีอยู่ในรถเด้อไปเอามาอัดเด้อ
อ๋อผมมี
บ่ <laughs>
บ่ค่อยได้ใส่เย็บแน่บ่ค่อยได้ถอดไง
เออ ขี่อย่างเดียวเนาะ
ที่อย่างเดียวครับ
รถเพิ่นใส่งานซุมือครับ
เพราะว่ามันบ่ได้มันบ่ได้ถอดหางในเกลือนะ
อืม เรียบร้อย เอามาเบิ่งเพิ่นอวยรถกันครับบัดนี้
ม่วนเลยเนี่ย
เสียงคือเสียงลมเสียงเงี้ยแซ่บๆในระบบ มาเบิ่งเทรลเลอร์ม่วนครับ ง่ายนะครับนี่ มองกลับรถสะดวกสบายครับเบิ่มเทิมเลย เรียบร้อย รับสมัครคนขับนะครับเทรลเลอร์คนหนึ่งครับผมของทีมงานพีปีชานะครับ ทดแทนพนักงานคนเก่าเพิ่นบ่สำบายนะครับผม หาคนขับนะครับผมท่อใดก็อายท่อสามเนาะ
ข้อสามครับ
ครับท่อสามครับผมคนขับมีใบขับขี่ท่อสามครับ ขยันครับผมมักได้เฮ็ดหลายได้หลายครับมีกินค่าคอมด้วยนะครับผมมีเงินเดือน นะครับผมอยู่กันคือพี่คือน้อง นะครับ
กันแบบพ่อแบบลูก
อยู่กันแบบพ่อแบบลูกไปเลยนะครับผมสำหรับทีมพีปีชานะครับผมสำหรับทีมพานุเดช นะครับ
ไปครับ
ไปเอานะครับผมโอ้ เท่อีหลีว่ารถ จักรูปเหมือนกันนะ ไปเอา เรียบร้อยหันหัวแล้วเตรียมตีกลับครับผมเจอกันอ่าอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมาครับผมกับฮึฮึฮึ ฮึ มันแห่งบดีอยู่ในกรงไหม เขาผูกไว้บ่ อืม <laughs> ตกใจพี่น้อง ล็อกไว้เลยเพิ่นนะครับ พิษบูบ่ <laughs> พิษบูเพิ่นนะครับมานี่ผมเรียนขึ้นต้นบักทุเรียนนี่ละ <laughs> ไปเบิ่งเจ้าตั้งใจต่อครับผมโอ้กำลังย้ายนาดินใส่แล้ว กำลังเอานาดินออกมากบเทิง ระบบถุงลมนะครับสักวันนะครับผมทีมงานชูโชคนะครับผมมีแท้ๆแล้วครับผม ผมมั่นใจแท้ๆว่าสิเอาจักคันหนึ่งนะครับผมโรเบียดเดี๋ยวว่าสิว่าว่าสิปีใดเท่านั้นเอง นะครับ รับสมัครโคตรครับมาถาเลย <laughs> นะครับต้องขยับขยายไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าแมคโครหลายคันนะครับผมจ้างเพิ่นเนี่ย บ่ทันในมุมบ่ทันในมุมจักปีแล้วเนี่ยหมดเงินไปหลายแสนแล้วครับเฉพาะค่าจ้างลากอย่างเดียวนี่ นะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกน้อยเดียวนะครับผมเหลืองานฝังทอครับอีกนิดเดียว ตรงนี้เก็บมาอีกประมาณ
ตัวนี้บ่ดึงดึงเข้ามา
ฮะ
บ่ได้ดึงเข้ามา
ดึงดึงเดี๋ยวดึงไล่ดินทั้งเทิงอยู่ ไปแล้วครับพี่น้อง เจอกันซ้ำนี่ครับผมฝนฟ้าฝนก็อย่าพึ่งมาเด้อครับให้ผมส่งงานแล้วก่อนนะครับผม <laughs> ค่อยว่ากัน อันใด ให้ส่งงานแล้วค่อยตก
ตัวนี้ดิตัวนี้เอาไป
เดี๋ยวมันก็เลียนมาหนีเพิ่นว่างทอปุ๊บเพิ่นก็เลียนมาหนีเก็บแล้วก็ขึ้นเลย ไปขึ้นสุดท้ายตัวนี้ เอาละสังโยนะครับผมกับฝ่ากับฝน ถือกันบ่น้อกับฝ่ากับฝนโยเอ้ย มันก็เร่งในสนั่นละครับแมคโครสุดคันเร่งมันแล้ว <laughs> บ่แม่นว่าบ่เร่งนะครับตั้งแต่ตีห้านะครับผม สตาร์ทเครื่องตอนตีห้าเฮ็ดเช้าแค่สิบห้านาทีมันกินข้าวแล้วก็เฮ็ดต่อ นะครับมันจวดแห้งจวดแห้งนะครับ ทั้งแมคโครทั้งโรเบียดเนาะ ช่วงนี้เป็นกำลังใจให้นะครับผมช่วงหน้าฝนแล้วผู้ใดมีงานนะครับผมเอิ่นไปใส่บริการได้เด้อนะครับผมรถแมคโครก็ พอได้มีใส่อยู่นะครับรถเทรลเลอร์ก็ เอิ่นใส่ทีมงานพี่ปีชาเพิ่นได้เนาะ รับรองว่าราคาถูกอีหลีครับผมสุดยอดเพิ่นเอาแต่ค่าน้ำมันกับค่าคนขับเพิ่นว่า นะครับผม ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ